สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่สำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทยเราครับโดยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับและยังมีหมู่เกาะที่สวยงามมากมายครับเช่นเกาะสมุยหรือว่าเกาะพะงันนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่าที่นี่เนี่ยมีทะเลและก็หมู่เกาะที่สวยงามนะครับก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวที่มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเห็นจังหวัดสุราษฎร์ครับเป็นแค่ทางผ่านเพื่อไปยังเกาะต่างๆเท่านั้นโดยลืมคิดไปนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยถือว่าเป็นหัวเมืองสำคัญของทางภาคใต้ครับและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและน่าศึกษารวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกมากมายด้วยครับ วันนี้นะครับรายการทำไมไทยแลนด์จึงมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อมาค้นหาร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็มาดูวิถีชีวิตของชาวสุราษฎร์อย่างแท้จริงเพื่อเป็นช่องทางนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ครับกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณกับรายการทำไมไทยแลนด์ครับ การมาท่องเที่ยวที่สุราษฎร์ของผมวันแรกนี้ผมเลือกที่จะเริ่มต้นจากที่นี่ครับที่พระธาตุศรีสุราษฎร์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุราษฎร์ธานีครับ
And you've got the nerve to intervene with a coloring book And a biro and a point to prove. And now you want to work.
พระธาตุศรีสุราษฎร์นะครับถือว่าเป็นปูชนียสถานองค์แรกของชาวสุราษฎร์ธานีครับซึ่งชาวบ้านดอนนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดสร้างขึ้นครับเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ซึ่งตัวพระธาตุนะครับก็ตั้งอยู่บนยอดเขาท่าเพชรครับเป็นยอดเขาใหญ่นะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับจากตัวเมืองบ้านดอนครับ
Mouth and the gas danced on the edge of your bottom lip. Quick to scurry back behind the night to avoid the silent fight and the struggle. There I was, panicking because someone else kissed me in
หากได้ลองศึกษาประวัติศาสตร์ของสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะรู้ว่าสุราษฎร์ธานีเนี่ยแปลว่าเมืองคนดีครับซึ่งตัวพระธาตุศรีสุราษฎร์นี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ของคำคำนี้ครับเพราะว่าที่นี่นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่ได้รับการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านดอนนะครับซึ่งร่วมกันนะครับใช้ความดีนะครับสร้างพระธาตุแห่งนี้ขึ้นมาครับก็เลยมีการขนานนามที่นี่นะครับว่าพระธาตุศรีสุราษฎร์ศรีสง่าแห่งเมืองคนดีครับ
On the edge of your bottom lip. Someone told me that that stench was called advice. Someone told me that that stench was called advice. You took a sour thread to a little rip. I got a cameo brooch to cover that hideous
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดพระธาตุไชยาครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกครับและถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญมากๆเพราะว่ายังคงศิลปะสมัยศรีวิชัยนะครับได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดด้วยครับแต่ว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับผมคงไม่ใช่คนที่พูดและก็ดำเนินรายการหรอกครับเดี๋ยวเราจะมีน้องดัชนะครับซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ของที่นี่มาช่วยอธิบายให้ครับ
The early stages of bitterness.